สวัสดีครับ ก่อนจะปีใหม่ เรามาสรุปกันก่อนนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องซีเรียสมากนะดังนั้นตั้งใจฟังให้ดี นั่นได้แก่เรื่องผลคะแนน ไอเอลท์ ของหญิงนะคะ คะแนน ไอเอลท์ ออกมาแล้ว ครั้งนี้ที่วันก่อนได้มารีวิวให้ฟังว่าเป็นเป็นยังไงบ้างนะคะ มันจะมีการสอบ สี่ อย่างด้วยกัน คือเริ่มด้วย listening reading ขอโทษ reading writing แล้วก็ speaking ในตอนบ่ายจำได้ไหม รอบนี้ไปสอบของ ไอดี พี ผลคะแนนออกมาแล้ว เป็นที่น่าผิดหวังเป็นอย่างยิ่ง <laughs> คือคิดว่าไปสอบด้วยความหวังว่าจะต้องได้ writing เจ็ด นะคะ หรือว่าการเขียน เจ็ด จากอันเก่าที่ได้ หกจุดห้า ผลสรุปคือว่าได้เท่าเดิม หกจุดห้า นะคะ overall ของหญิงวันนี้เนี่ยรอบนี้ได้ เจ็ดจุดห้า โดยที่ได้ listening แปด เต็ม เก้า reading ได้ เจ็ด ตกลงไป จุดห้า นะคะ จากครั้งก่อน writing ได้เท่าเดิมเลย หกจุดห้า แล้วก็ speaking ได้ แปด เท่าเดิมนะคะ รวมแล้วทั้งหมดคือ เจ็ดจุดห้า นั่นเอง คือกำลังรอบนี้ที่มาคุยให้ฟังเนี่ยไม่ได้จะมาโม้คะแนนหรือเล่าอย่างนั้นให้ฟังนะคะ แต่มันเป็นลักษณะที่ว่าเราได้บทเรียนอะไรจากการสอบสองครั้ง คือครั้งแรกเนี่ยยังเพิ่งสอบไปเมื่อตอนตอนเดือนมีนาคมจำได้เลยวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ต้นปีนี้นะคะ สองห้าห้าห้า เอ่อ แล้วก็รอบนั้นเนี่ยมีการเรียนพิเศษตั้งใจแบบติวเข้มเต็มที่ว่าจะได้สอบนะคะ แล้วก็เทคนิคอย่างหนึ่งที่ตอนนั้นใช้เยอะๆเลยก็คือการเขียนทุกวัน เขียนบ่อยๆ แล้วก็ฟังเจอฝรั่งพูดบ่อยๆนะคะ แต่ว่ามันมี มีการฝึกเยอะๆเนี่ย มันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เรา มันอาจจะเป็นปัจจัยได้คือความเครียดและความกังวล เนื่องจากว่าเราคาดหวังค่อนข้างสูง เพราะใจหญิงอยากจะเจาะสอบครั้งเดียวนะคะ อยากได้ทั้งหมด เจ็ด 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 ทุกทักษะนะคะ แล้วก็พอวันนั้นไปสอบปุ๊บ เนื่องจากเราไม่เคยสอบเลย ไม่เคยอะไรเลยเนี่ย มันก็มีความกังวลเกิดขึ้น แต่ว่าแน่นอนในความภายใต้ความกังวลเรามีความพร้อมอยู่ ทำให้คะแนนวันนั้นออกมาได้ค่อนข้างดี หญิงได้ listening อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ เจ็ดจุดห้า เอ่อ reading เจ็ดจุดห้า writing หกจุดห้า และก็ speaking แปด ถือว่าเป็นคะแนนที่โดยรวมโอเคนะคะ แต่ว่าทำไมต้องถามว่าทำไมต้องเอาคะแนนไปเยอะๆ เพราะว่าหญิงเรียนเอกภาษาอังกฤษ แล้วก็จะสมัครการสอนภาษาอังกฤษเลยต้องใช้คะแนนค่อนข้างเยอะพอสมควร อ่ะ คราวนี้มันมีผลยังไงกับการความแตกต่าง มีปัจจัยอะไรในการสอบรอบที่หนึ่งกับรอบที่สองบ้างนะคะ รอบที่หนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วมีความพร้อมสูง แต่ความกังวลก็สูงเหมือนกัน รอบที่สองที่ผ่านมาเนี่ยสอบเมื่อเดือนธันวาคมวันที่สิบห้าธันวาคมนะคะ การเตรียมพร้อมไม่เท่ารอบแรกพูดด้วยความสัตย์จริง แต่ว่าความสบายใจความกังวลใจแทบจะไม่มีเลย ยกเว้นในการสอบด้านเดียว ก็คือทักษะเดียวคือทักษะ writing ดังนั้นเนี่ยเวลาวันที่หญิงเข้าไปสอบเนี่ยเนื่องจากว่าที่มหาวิทยาลัยที่หญิงจะสมัครเนี่ยนะคะเขาค่อนข้างจะ โอเคว่าสามารถจะใช้ผลของการสอบสองครั้งสามครั้งมารวมกันได้นะคะแล้วก็เอาทักษะที่ดีที่สุดในแต่ละครั้งไป ปุ๊บ มันเป็นยังไงเวลาไปสอบวันนั้นเนี่ย listening กับ reading เนี่ยสอบแบบผ่อนคลายไม่กังวลอะไรเลย คือฟังปุ๊บใช้เรามีความรู้ด้านของการทำข้อสอบอยู่แล้วว่าข้อสอบมันเป็นยังไง test format เป็นยังไงดังนั้นมันออกมาจะค่อนข้างสบายความกังวลไม่มี เอ่อ แล้วภายใต้ ความรู้สึกที่มันไม่กดดันเนี่ยมันทำให้เราทำข้อสอบได้ดีขึ้น จริงๆนะคะในในในลักษณะของข้อสอบ listening พอฟังปุ๊บมันสบายๆปุ๊บหญิงรู้สึกได้ว่าคะแนนขึ้นจุดห้าเนี่ยเพราะว่าความสบายความกังวลที่มันคลายไป นะคะแต่ reading ทำไมลดลงไปจุดห้า เชื่อว่าทักษะมันน้อยลง <laughs> เนื่องจากว่าทักษะ reading เนี่ยถ้าไม่ฝึกบ่อยๆไม่ได้ เราต้องฝึกแบบ ต้องอาศัย test taking skills ด้วยนะคะคือทักษะการทำข้อสอบ ซึ่งก่อนจะไปสอบวันนั้นจริงๆเนี่ยทำข้อสอบแค่ประมาณ สองถึงสาม ชุดเองซึ่งมันไม่พอสำหรับการเตรียมตัวสอบ นะคะส่วน part writing หรือว่าการเขียนที่ได้คะแนนน้อย คะแนนเท่าเดิมเนี่ย สารภาพด้วยความสัตย์จริงว่า เท่าเดิมขอโทษนะคะ เท่าเดิมแบบอ่านเพิ่มขึ้นแต่เขียนน้อยลง คืออ่าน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 หนังสือเยอะมากนะคะเล่มนี้ก็เป็นหนึ่งเล่มที่อ่าน เรื่องเล่มชื่อ Academic Writing for Graduate Students คือมันเป็นเรื่องดังเรื่องของกฎ เรื่องของระเบียบการเขียนการเขียนแบบเป็นทางวิชาการของภาษาอังกฤษแต่มันไม่ได้ช่วยเท่าไหร่นักเพราะไม่ได้ฝึกเท่าที่ควรจะฝึก ดังนั้นเนี่ยคะแนนก็เลยออกมาเท่าเดิมถึงแม้ว่ารอบนี้จะเขียนได้จำนวนคำมากขึ้นกว่าเดิมนะคะมันก็ไม่ได้ทำให้คะแนนเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเพราะมันไม่มันคงมีจุดบอดเช่นมันไม่ flow มันไม่ลื่นไหลหรือว่า grammar จะได้น้อยลงก็ได้นะคะ โอเคไม่เป็นไร อ่ะ อันนั้นก็คือค่อยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งสำหรับ writing นะคะสุดท้าย part speaking อันนี้เป็น part ที่น่าสงสัยที่สุดเพราะวันนั้นพอตอนสอบเสร็จออกมาเนี่ย คือหญิงรู้สึกว่ายังพูดได้ไม่ดีเลยนะคะ แล้วก็ประเมินตัวเองว่าคงได้ประมาณไม่ถึงเจ็ดอะ หกจุดห้า ก็น่าจะโอเคแล้วเพราะว่ามีรู้สึกว่าวันนั้นที่พูดเนี่ย คือพูดติดขัด fluency ขาดไป accuracy หรือความถูกต้องแม่นยำเนี่ยก็น้อยลง นะคะเนื่องจากเราไม่ได้เตรียมพร้อมเราไม่ได้ฝึกพูดอะไรมาไม่ได้เตรียมมาเท่าไหร่นะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ สิ่งที่เรียกว่า organization คือการเรียงลำดับ นะคะไม่ว่าจะเป็น first second third then หรือพวก conjunction ต่างๆเนี่ยหญิงไม่ค่อยได้เตรียมพร้อมไม่ได้พูดเต็มที่ แล้วก็หนักไปทางติดขัดซะด้วยซ้ำแต่กรรมการให้แปดเลยค่อนข้าง <laughs> สงสัยนิดนึงว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรหรืออาจจะเป็นเพราะความคล่องที่เรามีอยู่ในตัวก็ได้ นะคะเอาเป็นว่า คือจากบทเรียนของการสอบสองครั้งเนี่ย อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่ามันมีปัจจัยประมาณ สามสี่ ตัวหลักๆที่ทำให้คะแนนมันเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงนะคะ อันดับที่หนึ่งเลยคือการเตรียมพร้อม ถ้าไม่พร้อมไม่ควรสอบ และต้องพร้อมขนาดที่รับความกดดันในการทำข้อสอบ สาม ชั่วโมงติดกันได้ อันนี้คือเรื่องใหญ่ สอง การฝึกฝน พูดเสมอว่าปกติต้องฝึกฝนมากๆในภาษาอังกฤษ ถ้าไม่ไม่ฝึกฝนทักษะไม่เกิด และถ้าทักษะไม่เกิดไม่ควรไปสอบเด็ดขาด สาม ความกังวล ความเครียด ถ้ามันมีอยู่ในระดับที่พอดีประมาณกลางๆไม่มากจนเกินไปทำให้ผลสอบหรือว่าสมาธิมันสั้นลง อันเนี้ยค่อยว่ากัน ถ้ามันมากเกินไปก็ลดมันซะ ทำให้สบายใจขึ้นไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็ตามนะคะ คือสามตัวหลักๆนี่แหละที่ต้องพยายามปรับระดับให้พอดี จากการสอบ TOEFL เอ้ยขอโทษ ไอเอลท์ สองครั้งที่ผ่านมานะคะ อันดับหนึ่งความพร้อม สอง การฝึกฝน สาม ความเครียดความกังวลนะคะ โอเค ดังนั้นสุดท้ายขมวดกลับมาที่เดิมยังพูดเสมอทุกๆวิดีโอ และยังก็ยังจะพูดต่อไปเรื่อยๆว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการฝึกฝน นั่นก็คือ keep practicing. โอเค see you guys later. อย่าลืมนะ